ดีค่ะ วันนี้พามาปลูกไผ่นะคะ ปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะคะ อาจารย์เปียจะขุดหลุมนะคะ วิธีการปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ครั้งแรกของเราก็คือขุดหลุม แล้วก็เอาไผ่ใส่ได้เลยยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ดูนะคะ อันนี้เบอร์เก้านะคะ พี่เปียดูตรงมีรากมันมีหน่อออก
ไม่ต้องลองก้นหลุมนะครับปลูกไปเลยเนี่ยรากเยอะแยะเลย
นี่ออกหน่อแล้ว
หน่อก็เริ่มออก
อันนี้เลี้ยงไว้ในกระถางครบหนึ่งปีนะคะ เพื่อที่จะเอามาปลูกนะคะ
ปลูกเอง
ปลูกเอง <laughs>
ปลูกเองใช้ต้นใหญ่
ใช้ต้นใหญ่มันจะทำให้เราได้หน่อใหญ่เร็วนะคะ อันนี้เราปลูกจากต้นใหญ่คิดว่าประมาณกี่เดือนนะพี่เปีย
ประมาณหกเดือนก็เก็บหน่อได้แล้ว
หกเดือนเราเก็บหน่อเนาะ มันจะ
หลังจากนี้ไปอีกหกเดือน
ยืดระยะเวลา ไม่ใช่ยืดดิ เร่ง
เร่ง
เร่งระยะเวลาให้เราเก็บเกี่ยวได้ไวขึ้น ถ้าปลูกจากลำแม่ที่ใหญ่นะคะ ลูกออกมาก็ใหญ่เร็วนะคะ นะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยหนึ่งหลุม ครบหนึ่งเดือนเราค่อย
สายน้ำก็ยังไม่ได้เดินเห็นว่ามันก็ไม่มีอะไรยากยากปลูกไปก่อนน้ำเดินทีหลัง
ใส่ปุ๋ยนะคะ ฝนกำลังลง
ฝนกำลังลงพอดี
นี่นะคะ กำลังวันนี้กำลังปลูกอีกวันนะคะ ปลูกจากกระถางทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเบอร์เก้า จะเลี้ยงไว้ในกระถาง แล้วก็เบอร์จัมโบ้ก็จะเลี้ยงไว้ในกระถางนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาลงปลูกนะคะ วันนี้ปลูกเบอร์เก้าให้เสร็จก่อน แล้วก็รอบต่อไปก็จะเป็นเบอร์จัมโบ้นะคะ นะคะ พากันปลูกไผ่นะคะวันนี้แปลงนี้จะเป็นแปลงเก็บหน่อนะคะ เป็นเบอร์เก้านะคะ เป็นแถวระยะแถวคือสามคูณห้าเมตรนะคะ ระหว่างต้นสามเมตร แล้วก็ระหว่างตรงกลางนี้ก็จะห้าเมตรนะคะ ห้าเมตรตรงนี้ก็คือรถวิ่งเข้าได้สะดวกนะคะ เวลาที่เราจะเอาขี้เถ้าเอาปุ๋ยเข้ามานะคะ แล้วก็เวลาเราเก็บหน่อ ก็จะใช้รถวิ่งเข้ามาเก็บนะคะ สะดวกต่อการเก็บหน่อนะคะอันนี้ตัดหญ้าแล้วก็ลงปลูกเลยนะคะ แล้วค่อยมาเดินระบบน้ำนะคะ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลย เอา เอาไผ่ลงให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทำอย่างอื่น เพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังลงดีนะคะ ถ้าไผ่เราติดแล้วก็คือสบาย เป็นการที่เราปลูกพืชครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวยาวเลย ไม่ต้องปลูกซ้ำซากแบบพืชล้มลุกนะคะ นี่ต้นนี้พี่เปียต้นสูงสูง พี่เปียยกให้ดูที่สูงแค่ไหน สูงกว่าพี่แล้วมั้ง
สู้หญ้าสบายอย่างนี้
สูงกว่าหัวคนอีก สูง วิธีการเคาะออกจากกระถาง แล้วก็ถอดออก มันรากมันแน่น
รากมันนะ
รากมันแน่นละ ดูรากสิ ดูรากสิ แข็งแรงนะคะเบอร์เก้า นี่ รากแน่นพี่เปียดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้รากจะเยอะมากเลยตรงที่หน่อใหม่เนี่ย
อืม
เนี่ยค่ะ มีหน่อออกมารอแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ แบบนี้จะโตไวมากๆเลยนะคะ
รากมัน พร้อมที่จะหากินดินใหม่
พี่ๆคนไหนที่สนใจที่จะปลูกช่วงฤดูฝนนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ หรือว่าเบอร์อาจารย์เปียคือเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง หก สี่ หก สอง สอง สี่ เนาะพี่เปียเนาะ ค่ะ